คำสาปชัยวรมัน เมื่อกล่าวถึงปราสาทสมัยอาณาจักรขอมโบราณที่อยู่ในดินแดนไทย และเป็นพื้นที่ที่มีกรณีพิพาทกับกัมพูชาในปัจจุบัน คือ กลุ่มปราสาทตาเมือน บ้านหนองคันนา ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเป็นโบราณสถานศิลปะขอมโบราณ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้านประวัติศาสตร์ที่ตั้งอยู่ในประเทศไทย โดยมีข้อสันนิษฐานว่าในอดีตที่นี่เคยเป็นชุมชนโบราณ เพราะเป็นเส้นทางผ่านช่องเขาสำคัญระหว่างเมืองพระนครไปยังพิมายปุระ กรมศิลปากรยังได้ทำการบูรณะกลุ่มปราสาทตาเมือนจนสวยงามกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวชมมาทัศนศึกษาอย่างต่อเนื่อง ขณะที่โบราณวัตถุส่วนหนึ่งของกลุ่มปราสาทตาเมือนได้ถูกนำไปแสดงในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสุรินทร์ กลุ่มปราสาทตาเมือนประกอบไปด้วยปราสาทสามหลัง ที่ตั้งอยู่ใกล้เคียงกันได้แก่ ปราสาทตาเมือนหรือปราสาทบายกรีม ปราสาทตาเมือนโต๊ด และปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเมือนเป็นปราสาทหลังเล็กที่สุดในกลุ่ม ตัวปราสาทก่อด้วยศิลาแลง มีลักษณะเป็นห้องยาว เชื่อว่าเป็นธรรมศาลาหรือที่พักสำหรับคนเดินทาง ปราสาทตาเมือนโต๊ด เป็นปราสาทขนาดเล็กที่เชื่อว่าเป็นอโรคยาศาลหรือสถานที่รักษาพยาบาลของชุมชน สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นอโรคยาศาล หนึ่งในหนึ่งร้อยสองแห่งที่พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดโปรดให้สร้างขึ้น เพื่อช่วยอาณาประชาราษฎร์ ปราสาทตาเมือนธม เป็นปราสาทที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่ม สร้างขึ้นเพื่อเป็นศาสนสถาน ในศาสนาฮินดู ลัทธิไศวนิกาย ซึ่งนับถือพระศิวะเป็นเทพสูงสุด เป็นโบราณสถานสมัยบาบวน อายุราวพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ด เอกลักษณ์ของปราสาทตาเมือนธม มีสวยัมภูลึงหรือศิวลึงค์ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเคลื่อนย้ายไม่ได้ เป็นรูปเคารพสูงสุดของศาสนาพราหมณ์ลัทธิไศวนิกาย ซึ่งคนโบราณเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนองค์มหาเทพปรากฏที่ต้องบูชาและดูแลรักษา คำสาปในศิลาจารึกปราสาทตาเมือนธม หนึ่งในประเด็นที่มีการกล่าวถึงกันหลากหลาย คือ คำสาป ที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อในอดีต ซึ่งต้องแบ่งออกเป็นสองประเด็นคือ คำสาปในศิลาจารึกที่มักถูกอ้างอิงถึง เป็นศิลาจารึกที่ปราสาทตาเมือนธม ซึ่งจารึกเมื่อ พอศหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม ในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง ด้วยความเป็นปราสาทที่สมบูรณ์และมีขนาดใหญ่ ปราสาทตาเมือนธมจึงมีการค้นพบศิลาจารึกหลายหลัก เมื่อรวมกับที่พบในบริเวณใกล้เคียง รวมได้จำนวน สิบสี่ หลัก โดยเนื้อหาส่วนหนึ่งของศิลาจารึก มีเนื้อหากล่าวถึงการแต่งตั้งข้าราชการข้าทาส และการถวายเงินทองไว้ที่ฐานของพระศิวะ โดยท้ายจารึกระบุคำสาปแช่งว่า ผู้ใดทำลายฐานของพระศิวะ จะต้องตกนรกจนสิ้นกาลมหาโกฏิ ดังนั้นหากสันนิษฐานจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ จึงอาจมีการตีความหรือเข้าใจคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับคำสาปชัยวรมัน และสุริยวรมัน ดังที่กล่าวไว้ว่า คำสาปที่อ้างถึงในบริบทของชัยวรมัน อาจมีการตีความคลาดเคลื่อน หากนำไปโยงกับคำสาปของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง ซึ่งบันทึกในศิลาจารึกที่ปราสาทตาเมือนธม ที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อปกป้องสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และลงโทษผู้ทรยศหรือผู้ทำลาย ไม่ใช่คำสาปที่มุ่งเป้าไปที่ชาวเขมร แล้วคำสาปชัยวรมันมีเรื่องราวเป็นอย่างไร คำสาปชัยวรมันเป็นตำนานเรื่องเล่าตามความเชื่อที่ไม่ปรากฏหลักฐานทางการ ว่าด้วยคำสาปของโบราณที่ยังคงสะท้อนแนวความคิดความเชื่อนี้สืบต่อมาถึงชาวกัมพูชาบางกลุ่มในยุคปัจจุบัน ความเชื่อนี้เล่าถึงเมื่อประมาณ เจ็ดร้อย ปีก่อน ในช่วงปลายราชวงศ์พระนคร อาณาจักรขอมโบราณมีสมเด็จพระเจ้าชัยวรมันที่เก้า เป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของเชื้อสายสุริยวรมัน ซึ่งเป็นผู้สืบสันตติวงศ์จากพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง กษัตริย์ผู้รวบรวมอาณาจักรอย่างมั่นคง พระเจ้าชัยวรมันที่เก้า ทรงครองสิริราชสมบัติจากปี พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ถูกล้มอำนาจโดยชายธรรมดาผู้หนึ่งที่มีชื่อว่า แตงหวาน ผู้รวบรวมกบฏชาวบ้านเข้ายึดอำนาจ และแต่งตั้งตนเป็นกษัตริย์ใหม่ในนาม พระเจ้าตรอซอกพะแอม หรือสมเด็จพระองค์ชัย พระเจ้าแผ่นดินแห่งเมืองพระนครหลวง กัมพูชา มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่า พระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง ที่ครองราชย์ในช่วง พ.ศ. หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อน ได้สร้างคำสาปเอาไว้ในศิลาจารึกว่า ผู้ใดทรยศต่อเราและลูกหลาน จะตกอยู่ในความพินาศตลอดไป ถูกต่างชาติยึดครอง ถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ไม่พัฒนา ไม่มีวันชนะลูกหลานของเราได้ และจะเผชิญภัยพิบัติซ้ำแล้วซ้ำเล่า คำสาปนี้ถูกเชื่อว่าเริ่มทำงานตั้งแต่วันที่แตงหวานก้าวขึ้นมาเป็นกษัตริย์ และหลังจากนั้นประวัติศาสตร์กัมพูชาก็ดูเหมือนตกอยู่ในวงจรคำสาปตลอดมาไม่จบสิ้น ว่ากันว่าคำสาปชัยวรมันมีทั้งหมดเจ็ดข้อ ได้แก่ หนึ่ง ผู้ถูกสาปจะถูกทำลายจนสูญสิ้นด้วยลูกหลานของวรมัน สอง ผู้ถูกสาปจะอยู่ภายใต้การปกครองของผู้อื่นเสมอ ถูกสยามและฝรั่งเศสปกครอง สาม ผู้ถูกสาปจะเข่นฆ่าล้างผลาญกันเองตราบชั่วลูกชั่วหลาน เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในยุคเขมรแดง สี่ ผู้ถูกสาปจะต้องเป็นทาสของผู้อื่นตลอดไป ห้า ผู้ถูกสาปจะต้องเผชิญกับหายนะและภัยพิบัติทางธรรมชาติ หก ลูกหลานของผู้ถูกสาปจะไม่มีวันรบชนะลูกหลานของชัยวรมัน เจ็ด ผู้ถูกสาปจะล้าหลัง ไร้ศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญา อย่างไรก็ตาม สำหรับคำสาปชัยวรมัน เป็นเรื่องเล่าแบบตำนานตามความเชื่อที่แล้วแต่บุคคลจะมอง เนื่องจากไม่มีหลักฐานทางการจากรัฐบาลกัมพูชา หรือนักวิชาการ แต่ก็ยังแสดงให้เห็นได้ว่าความเชื่อนั้นคงมีอยู่ในหมู่ชาวกัมพูชาบางกลุ่ม โดยเฉพาะหากเชื่อมโยงเหตุการณ์ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีพิธีลึกลับกลางปราสาทนครวัดที่ถูกอ้างว่าเป็นพิธีถอนคำสาปชัยวรมัน โดยมีคนแต่งดำแปดคนเป็นตัวแทนทิศ ทำพิธีกรรมซับซ้อนโดยรอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเครื่องสังเวยและวัตถุประกอบพิธีมากมาย แต่ทว่าในวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดฟ้าผ่าลงกลางปราสาทนครวัด ทำให้มีผู้เสียชีวิต สาม ราย และบาดเจ็บอีกกว่า สามสิบ ราย โดยผู้เสียชีวิตทั้งหมดเป็นชาวกัมพูชา จนมีการร่ำลือว่าเป็นอาถรรพ์จากคำสาป ดังนั้นในเมื่อความเชื่อของชาวกัมพูชาบางส่วนมองว่าคำสาปฝังอยู่ในปราสาทขอมโบราณของไทย จึงอาจเป็นเหตุทำให้ผู้มีอำนาจบางคนหวังครอบครองปราสาทของไทย เพื่อทำพิธีลบล้างและปลดคำสาปก็เป็นได้